สวัสดีครับ พบกับช่องพาหาพาม่วน มื้อนี้เฮาก็จะมาเฮ็ดเรือคือเก่านะครับ แต่ว่าเป็นเรือ 8 เมตร เพิ่นอยากได้เรือ 8 เมตร แต่ว่าเฮ็ดตามผ้ามันก็บ่ถึงดอกครับ ประมาณ 7 เมตร 90 นี่แหละ 7 เมตร 90 เฮ็ดเต็มผ้านะครับ ตัวนี้วิธีการรีดนะครับ รีดน้ำยา ก่อนเฮาสิปูผ้านี่ครับ เฮาลงแว็กก่อน เห็นบ่ครับ มันสิเป็นน้ำมันเยิ้มขึ้นมา นี่ครับ เพื่อบ่ให้ตัวเฮารีดติดกับแบบนะครับ นี่ปูผ้าชั้นแรกก่อนนะครับนี่ ตัวนี้เฮาปูผ้าชั้นแรกก่อน แล้วก็เฮาจะเป็นรีดช่วงท้ายก่อนนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้เต็มเรือให้เบิ่ง นี่ครับ เฮารีดช่วงท้ายไล่มา แล้วก็ช่วงหัวนี่ เฮาก็ไล่มาฮอดช่วงกลาง ตัวนี้เป็นช่องว่าง เพื่อเฮาจะดึงเข้ามาเป็น 8 เมตรนะครับ ครับผม บัดนี้เฮาก็รีดแล้วแล้วนะครับ รีดแล้วท่อนหลังกับท่อนหน้า ท่อนหน้านี่ก็ยังบ่แล้วดอกครับ ก็เอาไว้นี่ก่อน แต่ว่าท่อนหลังนี่แล้วแล้ว เฮาจะปาดตัวนี้นะครับ ปาดส่วนเกินก่อน ส่วนเกินเฮาตัดออกแล้วก็เฮาจะแกะแบบยับเข้าใส่นะครับ เดี๋ยวผมสิตัดให้เบิ่ง ก่อนอื่นเบิ่งสวิตช์ที่นี่นะครับ เปิดหรือปิด ครับ ส่วนนี้เราก็ตัดแล้วแล้วนะครับ บัดนี้เราก็จะแกะท่อนนี้ไปต่อกับท่อนนี้นะครับ วิธีแกะก็คือเก่าแหละครับ แกะได้แล้วครับบัดนี้ เลื่อนถอยไปเลยครับบัดนี้ เลื่อนถอยมาต่อใส่ตัวนี้นะครับ ครับบัดนี้เฮาก็วัดเรือได้8 เมตรแต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดเต็ม8นะครับ ลดลงมา5 เซนเพราะว่า ถ้าตามหลักมันแล้วเขาบ่ให้เฮ็ดเต็ม8จังซี่นะครับ ถ้าเก้าก็บ่ให้เฮ็ดเต็มเก้าถ้าเกินก็บ่เป็นหยังนะครับ แต่ว่าตัวนี้ลดลงมาเหลือ7 เมตร95แล้วก็ตัวนี้นี่ครับเราจะยึดน็อต นี่ครับช่วงข้อต่อ เพื่อ ตัวนี้ยึดน็อต เพื่อว่า นี่ครับ ตัวนี้มันสิได้แจบ เห็นบ่ครับ ข้อต่อมัน ข้อต่อที่เฮารีดไว้ มันสิได้แจบ คือตัวนี้บ่เป็นหยังเฮาบ่ได้แกะนะครับตัวนี้มันแจบอยู่แล้ว ฟังท่านนี่เฮาบ่ทันแกะออกจากกาบ ถ้าฟังเฮาแกะออกจากกาบสิมาต่อจังซี่ เฮาต้องยิงน็อตไว้แนวนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นเรือ8 เมตร ครับเดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับบัดนี้ ครับผมบัดนี้ เฮาก็ต่อแล้วแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อแล้วก็เป็นการตัด ส่วนที่มันโผล่ขึ้นนะครับ ตัดส่วนที่มันโผล่ขึ้น นะครับ สำหรับวิธีการตัด นะครับเบิ่งช่วงมุมหินเกียร์เข้าได้ครับ บ่ต้องกดเข้าแห้งนะครับ บ่ต้องกดหินเกียร์เข้าแห้ง ก็ค่อยตัดไปใจเย็นๆครับ ตัด ผมบัดนี้เฮาตัดกาบแล้วนะครับ เฮาก็จะมาเข้าพินนี่นะครับ นี่ครับ เข้าพินเรือ ครับ การเข้าพินเรือ เฮาก็จะ นี่ครับ มันจะเป็น นี่ครับ ตัวนี้ตัวแบบ ตัวยึดกับเหล็กนี่ ตัวแบบ แล้วก็มากาบแบบ แล้วก็ตัวนี้เป็นกาบที่เฮารีดออกมาจากแบบนะครับ เฮาก็มายิงยึดใส่ไม้ตัวนี้ เอาน็อตยิงฝ้าแล้วครับ ยิง น็อตยิงฝ้ากาบ ใส่ยิงเข้าพิน นี่ครับ มันก็จะเป็นรูปแนวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเรือ 7 เมตร วิธีเฮ็ดเรือ 7 เมตร นี่ครับ เดี๋ยวผมถ่ายทางนี้ มันย้อนแสง นะครับ เรือ 7 เมตรนี่ ช่วงท้ายเรือ นี่ครับ ตัวนี้บล็อกผม 8 เมตร 70 ตัวนี้เฮ็ดเป็นเรือ 8 เมตร บัดนี้ 8 เมตรก็ต้องย่นบล็อกเข้าแนวนี้ ย่นบล็อกเข้านะครับ นี่ครับ แล้วก็เฮาก็ต้องยกท้ายขึ้น นี่นะครับ เป็นไม้ยกท้ายขึ้น ตัวนี้เป็นไม้ขาวฮองยกท้ายขึ้น นี่ครับ เห็นบ่ครับ มันจะสูง แล้วก็ทางนั้นไป ก็สูงไล่ไปไล่ไป จนฮอดหัว หัวนี่คืออยู่คงเดิมนะครับ หัวนี่พอดีแล้ว ก็อยู่คงเดิม แต่ว่าท้ายนี่เป็นยก นี่แหละครับ เพราะว่าผมบ่ได้ถ่ายขั้นตอนวิธีการทำนะครับ คลิปนี้ คือเป็นขั้นตอนอธิบายไปแต่ละอันแต่ละอัน ครับ บัดนี้ คลิปหน้าเดี๋ยวผมลง อธิบายแนวนี้แหละครับ ไปเรื่อยๆจนแล้วเป็นลำนะครับ ครับผม ถ้ามักจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ